สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม ZGOLDTH นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาสุ่มกันต่อนะครับ ก็ผมสุ่มเล่นไปได้แล้วล่ะ หน่อยนึงอะ <laughs> วันหนึ่งนะครับ ก็ขาดอีกสามตัวนะครับ การจะก็จะครบละ ก็ขาดอีกไม่กี่ตัวหรอกนะครับ ก็ขาดอีกสามตัว ไม่แน่ใจตัวไหนอะผมดูไม่เป็นอะอ่ะ ขาดอันนี้อันนึง นี่ใบนี้นะครับ
Confringo!
ใจก็อยากได้ครบนะครับ ก็เดี๋ยวมาสุ่มต่อเนาะ มีมายี่สิบห้าดอกนะครับ กุญแจ อ่า เดี๋ยวสุ่มอันนี้ก่อนดีกว่า ทีละสิบนะครับ ไปข้ามแม่งเลย เกลือ ไปอีกสิบเฮ้ย ได้สีม่วงมา ไป ไม่การ์ดไม่ได้ใช้อ่ะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครสนใจเติมเกมนะครับ ฝากร้านไม่ได้ลืมฝากนะครับ ก็ติดต่อมาที่หน้าเพจได้เลยนะครับ เติมถูกเติมไวใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับ อันนี้ขอสักทีละดอกแล้วกันเหมือนเดิม ขอลุ้นหน่อย เฮ้ย สีม่วงมา เฮ้ย ได้ใช้อยู่โคตรแรงเลยเนี่ย แต่มันช้า แต่มันแรง ถ้ามันโดนนี่คือ นี่คือตายเลยนะ อันนี้เกลือข้ามเลย ทองออกไหมสักใบหนึ่ง ขอทองหน่อยสักใบไหมเอ้ย ม่วงมาสองว่ะ โอ้ อันนี้มีเยอะแล้วเนี่ย สองหรือสามวะ อันนี้ได้ใช้อยู่ เฮ้ย ม่วงมาสามใบอันนี้ หมานี้มันไม่เคยใช้อะ เพราะผมไม่รู้นะว่ามันทำยังไง เพราะว่าหลอด หลอด หลอด เอ็ม พี ผมมันได้แค่สิบอะ อันนี้มันสิบสี่อะ ถือว่าไม่ได้แย่นะ ได้อยู่ ไป ต่อ ผม ผมก็เลยไม่เป็นนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน ต่อ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าการันตีมันต้อง มันต้องกี่ สุ่มกี่ครั้งอะ การันตี เจ็ดห้า เจ็ดห้า ไม่ใช่ดิ เจ็ดห้า ไอ้เจ็ดสองทับเจ็ดห้านั่นคือการ์ดเราที่เรามี
Incendio!
เอ้ย skill นี้ได้ใช้ โคตรแรงเลยอันนี้เกลือละ สุ่มมานี่เกลือสอง เกลืออีก คิดง่ายๆนะครับ สุ่มดอกหนึ่งก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทอะ กุญแจ กุญแจทองอะ ม่วงออกเรื่อยๆดิ โอ้โห เกลือแหละ ข้ามเลย โอ้โห เกลืออีกแล้วอ่ะ มันการันตีเท่าไหร่อ่ะ ดูยังไงอ่ะ อ๋อ สุ่มยี่สิบป่ะ เดี๋ยวขอลองก่อน ขอลองอีดอกนึงก่อน เฮ้ย มีแสงด้วยนี่ เกลือ ข้ามแม่งเลย ใช่ไหม ขอดูหน่อย อ้าว เมื่อกี้ได้อะไรวะ สีม่วงมาละ อ๋อ ยี่สิบ ได้การันตีหนึ่ง ไป ทีละใบแล้วกัน เราสายงบน้อย เอ้ย ม่วงมาสองใบ ได้อยู่ เฮ้ย สีม่วงมารัวๆเลย ดีแล้ว ดีแล้ว ซื้อไหม เอาให้ครบยี่สิบเลย เอ้ย นี่ไงตัวใหม่ได้แล้วเนี่ย สีม่วง ทำอะไรได้ขอดูหน่อย ขอดูก่อน อ๋อ เอ้ย แรงอยู่นะ ได้อยู่ ใช้แค่ห้าด้วย ห้า เอ็ม พี ผมไม่มีตังค์ไปอัพ <laughs> อัพเลเวลมันอะ ไม่แค่ตังค์โคตรเยอะเลย อุ้ย สีม่วงมารัวๆเลยว่ะ เฮ้ย แจ๋วอันนี้ ไม่ได้ใช้ นี่เกลือ ขาดอีกสองตัวเองอะ จะครบแล้วอะ เฮ้ย สีทองมา เอ้ย แจ๋วได้ก่อนการันตี ได้ตัวไหนนะ เฮ้ย อ๋อ เหมือนได้แล้วเลยตัวนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว
Never catch me, Potter!
ใช้ได้อยู่ ได้ก่อนการันตีแต่มันซ้ำไง ผมใช้ตังค์ซื้อมาแล้วอ่ะ สองหมื่น หมดละ อืม ได้ก่อนการันตีก็ถือว่า ถือว่าโอเคอยู่ ไป เดี๋ยวขอไปดูก่อน ไปอัพตัวก่อน อ่า อันนี้ เอ้ย เอามาไว้ตัวแรกเลยแล้วกัน นี่เลย เดี๋ยวขออัพก่อน
Piertutum lucum.
โห ใช้ตังค์โคตรเยอะเลยอะ
Piertutum lucum.
อัพมังกรหรอ ตังค์หมดแล้ว เอ๊ะ เหมือนผมมี มีสกินตัวไหนนี่แหละ แต่ผมใช้ไม่เป็นว่ะ อ๋อ ตัวนี้ไม่มี เดี๋ยว เดี๋ยวหากัน ช่างมันแล้วกัน ก็ใครสนใจเติมเกมก็ทักมาที่หน้าแฟนเพจนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีสุ่มอะไรต่อ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ไปละ บาย